สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่บางโปนกุ๊บกุ๊บคเนียทุกท่าน พบกันนะครับในวันที่ ในคลิปที่ 2 ของวันนะ FC ครับ EP นี้ครับ FC ครับนะ ก็จะมา เปิด อะไรบางอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้รับชมกันนะ FC โอ้โห จากการที่ผมได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้สิครับโคตรคุ้มเลย นะครับโคตรคุ้มเลยกับการที่ผมได้ลงพื้นที่ ที่อียานบอกว่าผมไม่ทำคอนเทนต์ กูลงมาทำคอนเทนต์ หนักหัวพ่อของอียาน นะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ FC เชื่อไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ครับดำในนิทานเรื่องนี้ครับไปซื้อที่ นะครับข้างๆห้วยนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะ FC ครับนะ แล้วนะครับ เราได้พิกัดเราได้ทุกอย่างครบหมดแล้วทุกท่านนะครับนะ โอ้งานนี้ครับ FC ครับผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ครับมีพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดา นะครับมีพฤติกรรมที่ชอบซื้อที่เป็นนายทุนซื้อที่ หลอกเงิน FC มาซื้อแล้วผมทราบข่าวมาล่าสุดว่า มีการชวนผู้หญิงคนหนึ่งมาซื้อที่แปลงนี้ครับแปลงข้างห้วย นะครับมีการไปหลอกเงินผู้หญิงแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้หญิง ซึ่งเป็นแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดี โอ้โหเป็นไงครับ คือโครงการของดำนะครับไม่ใช่โครงการเล็กๆนะครับ ผมบอกทุกคนเลยว่าไม่ใช่โครงการเล็กๆดำมีโครงการใหญ่ครับที่จะ ตั้งกลุ่ม FC ที่มีตังขึ้นมาเพื่อให้ FC นะครับที่มีตังเนี่ย ฟ้านซื้อที่นะครับ ฟ้านซื้อที่ในละแวกนั้น หลายแปลงแล้วตัวเองก็จะกินค่านายหน้าด้วยแล้วก็ จะให้ FC ร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางอย่างด้วย ไม่ธรรมดาสิครับไม่ธรรมดานะครับ ดำมีโครงการใหญ่นะครับที่อยากจะ ทำ แล้วก็ กินค่าในหน้าเปอร์เซ็นต์ 3% นะครับแล้วก็กินค่าในหน้าให้พอครับ จะกินค่าหัวคิวนะครับอย่างที่แปลงนี้ให้ไร่ละ 50,000 อ่ะ อีดำไปบอกไร่ละแสนอย่างเงี้ยครับทุกท่านมันก็กินส่วนต่างไร่หนึ่ง 50,000 บาท สมมุติว่ามันขายได้10 ไร่มันก็ได้ 500,000 นะครับนี่คือพฤติกรรมที่ดำได้ทำไว้แล้วก็โป๊ะแตกตรงนี้ครับที่ผมได้ทราบข่าวมาจาก FC อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ FC คนหนึ่งที่เคยอยู่กับดำ ไม่ใช่พี่รอเรือนะครับอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งติดต่อมาหาผม ติดต่อทักไลน์มาหาผมแล้วก็ได้พูดคุย เล่ารายละเอียดผมฟัง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อสักเท่าไหร่ผมก็ระวังตัวเองอยู่ ผมก็พยายามฟังแกเล่าให้ฟังนะครับ เราก็ฟัง แต่ทีนี้สิครับมันก็มีเค้ามีโครงที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ แม่คนนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า เพิ่งคุยกันนะครับ และผมก็ ไม่ค่อยได้คุยอะไรมากมายกับทางไลน์เพราะผมไม่ค่อยคุยกับแม่ FC เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมจะระวังตัวเอง แต่ถ้าคนที่สนิทผมก็จะคุยครับคนที่สนิท นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิครับดำนะครับมีโครงการใหญ่นะครับที่จะทำแบบนี้ นะครับมาแล้วนะครับในปีรู้สึกว่าจะเป็นปี64 65นะครับ ในปี65นะครับท่านครับ ที่อยากจะทำโครงการ นะครับฟ้านซื้อที่โดยดอกเงินแม่ FC เข้ากระเป๋าตัวเองนะครับหาค่าในหน้า นะครับดำมีนายทุนเป็น FC นะครับทุกคนอย่างที่ผมเคยแจ้งไปตั้งนานแล้ว ดำมีนายทุนเป็น FC กระเป๋าหนักนะครับ และตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ นะครับ มีนายทุนนะครับกระเป๋าหนัก ที่คอย support และคอยที่จะ สนับสนุน นะครับดำ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราจะมาแหกอีดำไปด้วยกัน นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นครับโครงการนี้นะครับ ไม่ได้ไปต่อครับเมื่อขาหมูนะครับ ขาหมูกุบาลแค่วันโคงได้ ล้มความฝันนะครับได้โดยการที่ไปร้องเรียน นะครับในที่5ไร่ใกล้เขาเลียงซาหรือ5ไร่ ใกล้เขามา หิมพานต์ นะครับเพราะฉะนั้น มันมีอีกแปลงหนึ่งนะครับผมบอกเลยข้างห้วยนี่สวยมาก ไม่ใช่คอกแพะนะไม่ใช่คอกแพะคอกแกะตรงนั้นนะครับต้องชี้แจงก่อน ไอ้คอกแพะคอกแกะนั้นโอเคเราเข้าใจว่าเป็นที่ของตาชอที่นั่นให้แต่ว่ามันมีใกล้ๆบริเวณตรงนั้น นะครับ ใกล้ๆบริเวณตรงนั้นอันนี้เราเข้าใจครับนะเราเข้าใจ นะครับแต่ว่าเรารู้พิกัดแล้วตรงนั้น คือคอกแพะตรงนั้นเป็นอะไรเรารู้แต่ว่าบริเวณใกล้ๆกันนะครับที่มันซื้อเพิ่มมาอีกหน่อยครับสิครับ ที่มีการซื้อเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็มีการถมดิน นะครับไปแล้วอย่าคิดว่าไม่รู้ กูก็ซื้อไว้ <laughs> คำพูดนี้นะครับ อีดำมันรู้อยู่ในใจนะครับว่า คำพูดนี้คือคำพูดไหน กูก็ซื้อไว้ นะกูก็ซื้อไว้ มันหมายความว่าอย่างไรดำตับเป็ดมันรู้ดีว่าคำพูดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดำมันรู้ว่าที่ตรงที่ผมไปรีวิวให้เมื่อวานเนี้ยเป็นที่อะไร เชื่อไหมเมื่อวานผมไปรีวิวนี่มันก็หลอนนะครับทุกท่านหลอน เห็นไหมครับ หลอนครับเห็นผมไปรีวิวหลอนแน่นอนสิครับนะเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้มันก็ยังหลอนอยู่นะครับวันนี้มันก็ยังหลอนอยู่เชื่อดีวันนี้ไม่อยู่บ้านนะครับ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจลับอะไรบางอย่างทุกท่าน นะวันนี้ไม่อยู่บ้านหรอกนะครับเมื่อวานก็หลอนทั้งวันขับรถออกนอกไม่กล้าอยู่บ้านหลอนเหวอ ทั้งไอวอทั้งอีดำสองตัวนะครับนะขับรถตัวบ้านนะครับไปไหนก็ไม่รู้ชิบหาย เลอะเทอะครับขับรถจะแหกโค้งโอ้โหเมื่อวานนี้ผมเห็นตีโค้งบ้านกวนบุญฟ้า ไปเลยสิครับ หัวจะปวดนะครับหัวจะปวด นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้น FC ครับ ดำมันรู้ครับว่า ไอ้ที่ผมรีวิวเมื่อวานนะคือตรงไหนอะไรไงดำมันรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับ คนอื่นอาจจะไม่รู้ครับ แต่ดำกับขาหมูอ่ะมันรู้กันนะครับทุกท่าน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกท่านนะครับนะ ก็เราติดตามชมครับเวรกรรมมีจริงช่วงนี้ก็เป็นคลิปหน้าจอ มืดๆไปก่อนนะพี่ครับนะเพราะว่ายังทำภารกิจอะไรยังไม่เสร็จนะครับก็ไม่อยากให้รู้ว่าอะไรยังไง นะครับก็อยากให้ทุกคนอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับนะโอเคครับนะ ก็ให้คุณเข้าใจครับเดี๋ยว จะเปิดหน้าตอนไหนเดี๋ยวค่อยรู้กันครับนะว่าผมอยู่ที่ไหนยังไง นะครับตอนนี้ต้อง save ตัวเองครับต้อง save ตัวเองเพราะเราอยู่ในพื้นที่เราต้อง save ตัวเอง นะครับเพราะว่ามีคนที่ มีค่าหัวนะครับนะค่าหัวขาหมูค่าหัวมันแคะนะครับก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ เพราะยังอยู่ในพื้นที่ก็ต้อง save ตัวเองนะครับทุกท่าน คลิปนี้ครับก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับสวัสดีครับ